สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาลงหวยลาวพัฒนาให้จ้า วันที่ยี่สิบเจ็ด วันศุกร์ วันที่ยี่สิบเจ็ดวันวันพุธจ้า ขอโทษขออภัยที่พูดผิดพูดถูกพี่น้อง แต่ลงเลขบ่บ่ผิดเด้อลงเลขถูกจ้า มื้อนี้จะเอาของอาจารย์ดังมาให้ลงมาลงให้เด้อพี่น้องเด้อสองตัว สองตัวหลักร้อยไม่มีหาจับหาหลักร้อยจับใส่เอาเด้อ บนอย่างเดียวไม่ลงล่างไม่ต้องกลับด้วย งวดที่แล้วเขาได้หกสอง ได้หกสองตรงๆงวดที่แล้วนะเพราะว่าบนอย่างเดียวบนคือบนนะ ไม่ใช่ว่าบนแล้วมาลงล่างมากลับนะ อาจารย์ดังอาจารย์เซียนเพิ่นไหมาพี่น้องมื้อนี้จะมาลงสูตรของอาจารย์เซียนอาจารย์ดังเด้อหวยลาวพัฒนาตอนเย็นจ้ะ หลักร้อยหาจับใส่เอาเองเด้อพี่น้องเด้อชอบตัวไหนก็เอาไปเลยไม่ต้องกลับเขากลับมาในตัวละ มันจะกลับมาเองตามสูตรของเพิ่นนะพี่น้อง ไม่ใช่ว่ากลับมาให้เด้ มันจะกลับมาเองเลยเลขอะตัวใดคือตัวนั่นเลยบางอย่างก็ออกหกสอง หกสองของเพิ่นก็บนตรงๆเด้อพี่น้องเด้อไม่ใช่สูตรล่างนะเขาไม่ได้ทำสูตรล่างเลขเขาไม่ลงล่างเด้อ ฟังคำเตือนทางช่องเป็นเพียงแนวทางก่อนค่ะรัฐบาลเท่านั้น ของอาจารย์ดังเซียนเพิ่นเขาทุกงวดพี่น้อง จะมาลงให้พี่น้องมือนี่ล่ะจ้า เบิ่งแนวทางเพิ่นมาโดนแล้วเพิ่นก็เฮ็ดมาตลอดได้เงินตลอดแต่เพิ่นบ่บ่ให้เอามาลงพี่น้อง แต่ขอเพิ่นมาลงให้ เอฟ ซี จ้า นะ ไปลงให้เด้อพี่น้องเด้อ สองตัวนะสองตัวบนอย่างเดียวนะหลักร้อยหาจับใส่เอาเองนะ เรียกดับเรียกหยังเพิ่นกะ จัดดับมาให้แล้วเรียบร้อยแล้วพี่น้อง เรียกดับเพิ่นก็คัดดับมาเรียบร้อยแล้วคันสิมาลงดับให้ก็บ่ต้องลงพี่น้อง คือเอาไปซื้อเลย มา ปากกามันเป็นไรปากกาเนี่ยฮะ ลาวพัฒนา โอ้ยมันเบิดแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย มันเบิดแล้วเนาะทีมซะ อ่ะทีม ลาวพัฒนา เท่าใดล่ะ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนหกเจ็ด ขอโทษขออภัยแล้วพี่น้องเด้อ เพิ่นว่า ธันวาหรือพฤศจิกาแต่มันพฤศจิกามันยังบ่ฮอดธันวาพี่น้อง ลงผิดซื่อๆแต่ตัวเลขไม่ผิดนะคะ สองตัวบนตรงๆเด้อ สองตัวบน ตรงๆไม่ต้องกลับไม่ต้องลงล่างเด้อพี่น้องเด้อ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเด้อนี่คือแนวทาง เห็นเลขมันดีมันแม่นเพิ่นได้เพิ่นถือก็เลยอยากเอามาลงให้ เอฟ ซี นะพี่น้อง น้องบ่ทันได้เบิ่งบ่ทันได้ซื้อก็บ่เป็นหยังเด้องวดนี้เด้อเป็นแนวทางจะลงแนวทาง เอาสูตรเต็มได้มีตัวมีตัววงกลมให้พร้อมพี่น้อง เอาสูตรเต็มไปก่อนนะห้าหก ห้า หก ศูนย์สาม เก้าหก เก้าศูนย์ เก้าสอง สี่เก้าเพิ่นเฮ็ดมาให้จังซี่พี่น้อง ห้าศูนย์ศูนย์เก้าว่ามันว่าเพิ่นกลับเด้อบางตัวมันก็กลับเองบางตัวมันก็ไม่กลับเด้อพี่น้องสังเกตเบิ่งเด้อ แปดสาม แปดห้า สี่หนึ่งบ่อีหลีเพิ่นบ่อยากให้ดิพี่น้องเอ้ยอยากมาแบ่งปัน เอฟ ซี ให้ เอฟ ซี ได้นำกัน หลายตัวแต่ไม่ใช่ว่าหลายตัวพี่น้องเพราะว่ามันบ่นอย่างเดียว เอามาให้ดูเป็นแนวทาง ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเด้อ ทุกอย่างเป็นเพียงแนวทาง สามสอง สามหก แปดหนึ่ง ขอสุดเต็มเพิ่นพี่น้องเพิ่นก็มีตัวเน้นให้อยู่เด้อขอสุดเต็มเพิ่น นี่คือชุดเต็มเด้อพี่น้องเด้อ ตัวนี้ไว้ล่าง <laughs> สองสี่หกแปดสิบสิบสองสิบสี่สิบหกสิบ แปด ยี่สิบยี่สิบเอ็ดตัวเพิ่นก็บอกว่ายี่สิบเอ็ดตัวละพี่น้อง เพิ่นบอกว่ายี่สิบเอ็ดตัวว่าซั่น ยี่สิบเอ็ดหาง เขียนอันใหญ่แล้วไม่เขียนอันน้อยมันละบ่คักนะพี่น้องเนาะ ยี่สิบเอ็ดหางแนวทาง สองตัวล่างตรงๆเด้อ ทีนี้จะเน้นให้เด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นให้เน้นเพิ่นให้เน้น ตัวนี้ ตัวนี้แล้วก็ตัวนี้เด้อมีตัวเน้นให้อยู่เด้อ ตัวนี้ พี่น้องเอาแต่ตัวเน้นไปซื้อก็ได้เด้อ ตัวเน้นเด้อ หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ห้า ห้าห้าห้าพี่น้องแม่ละหนึ่งสองสามสี่ห้า เน้นมากที่สุดคือตัวนี้เด้อไปจับหลักร้อยใส่เอาเด้อ ชอบกระจัดคัดกระพาน เดี๋ยวพี่น้องติดตามไปรอดจ้าของอาจารย์นี่นะเดี๋ยวจะเอามาลงให้เรื่อยๆเด้อ จะมาลงให้เรื่อยๆเลยพี่น้อง พี่น้องลองเบิ่งชุดนี้ก่อน ลงมาให้ดูพี่น้อง พึ่งพึ่งมาลงเท่านี้แหละพี่น้องสุดเต็มมาลงให้ บนอย่างเดียวนะที่ยี่สิบเจ็ด เทียบหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อวันนี้เด้อลงแค่แนวทางเด้อ ลาวพัฒนายี่สิบเจ็ดจ้ะ อ่ะเทียบหน้าจอได้เลย เพิ่นให้อนุญาตมาลงพี่น้องก็เลยลงให้เพิ่น ขอเพิ่นมาลงนะถ้ามันเข้าดีก็งวดหน้าก็จะมาลงให้เรื่อยๆเด้อ เอฟ ซี เด้อติดตามไว้เด้อจ้า งวดที่แล้วก็ได้หกสองตรงๆเลขเพิ่นบ่ลงล่างค่ะย้ำย้ำว่าไม่ลงล่างนะเป็นเลขสูตรบนนะ แล้วก็ไม่ต้องกลับพี่น้องซื้อแบบง่ายๆไปเลยแล้วเพิ่นเน้นมาให้พร้อมเอาแต่ตัวเน้นไปซื้อหนักๆแล้วก็ลองลองซุ้มนี่ก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ นี่ถ้าตัวนี้ไม่มาก็คือนี่แหละนี่แหละเพิ่นว่านี่แหละนี่แหละ อันนี้เลขอาจารย์ดังให้เอามาลงเด้อพี่น้องเด้ออาจารย์เล่าโดยตรงเลยบนอย่างเดียวพร้อมเพิ่นเฮ็ดเพิ่นบ่เฮ็ดล่าง สูตรล่างเพิ่นก็มีพี่น้องแต่เพิ่นเพิ่นให้เอามาลงจ้า เดี๋ยวมื้อหน้าสิบอกให้เพิ่นเอา ขอสูตรล่างเพิ่นอยู่พี่น้อง อ่ะสวัสดีค่ะ